ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารจากสวนวันนี้ จะนำคุณผู้ชมมาพบกับปัญหาต่างๆ จากการทดลองปลูกองุ่นนะครับ เรื่องการปลูกองุ่นนี่มันน่าจะเกิดปัญหาหลายประเภทที่จะต้องพบ แล้วก็ปัญหาที่เกิดนั้น มันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ นะครับ แต่ว่าที่พบปัญหาตรงนี้นั้นเป็นปัญหาว่าในเรื่องของ โรคขององุ่น ก็คือโรคใบไหม้ อันนี้เป็นอันดับแรก นะครับ ทีนี้ อันดับที่สองที่พบตอนนี้เป็นปัญหาค่อนข้างรุนแรง ก็คือปัญหาเรื่องของ แมลงเรื่องแมลงเนี่ยปัญหาในขณะนี้ก็คือรุนแรงมากนะครับ มาดูจาก เนี่ยท่านดู <laughs> ที่ใบขององุ่น นะครับ มันเป็นแบบนี้เป็นตะข่ายไปเลย นะ เนี่ย ไอ้สองต้นนี้ ที่ตอนนี้ เจอแมลงมาทำลายเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ส่วนด้านโน้นยังไม่เท่าไหร่ ในส่วนที่สองต้นอยู่มุมโน้นอันนั้น เบาบางไม่ค่อยจะมีนะครับ ที่มันมีแมลงเยอะๆนี่มันอาจจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมบริเวณนี้ก็ได้ที่มันเป็นป่านะครับเป็นป่า มันอาจจะต่างจากการไปปลูกองุ่นอยู่ตามชายทุ่งหรือตามทุ่งนา ซึ่ง แมลงอาจจะไม่รุนแรงเหมือนกับอยู่ในป่าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มันน่าจะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่มีแมลง ทีนี้ ส่วนการป้องกันนั้น อาจจะเกิดจาก เราเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมี ไม่อยากจะเน้นสารเคมี เพราะว่ามันเป็นผลเสียต่อสุขภาพ ก็เลยไม่อยากจะใช้ นะแม้จะมีบ้างก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ทีนี้ก็เลยคิดอยากจะหาสมุนไพร มาเป็นตัวไล่แมลงหรือว่าป้องกันแมลงนะครับ ที่จะเอาสมุนไพรก็ไปหาความรู้ จากคุณครูในทาง YouTube หลายช่องทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะมีครูหลากหลาย ซึ่งอยากจะเรียนว่าเรื่องครูใน YouTube นั้นเนี่ย มันต้องฟังหูไว้หูเนื่องจากว่ามันมีตำรามีคุณครูมากมาย ทั้งคุณครูที่ เป็นไปตามหลักวิชาการ ทั้งที่ไม่เป็นตามหลักวิชาการ แต่เชื่อว่าคุณครูที่ไม่ได้เป็นหลักวิชาการเนี่ยน่าจะมีมากกว่า <laughs> เพราะว่าเรื่องของเกษตรนี่มันต้องเกิดจากการทดลองผ่านเป็นงานวิจัยมาให้มั่นใจ ถึงจะเชื่อได้ว่า อะไรถูกอะไรไม่ถูกนะครับ เพราะนั้นเท่าที่ดูจากคุณครู YouTube นี่ส่วนใหญ่ ไม่ใช่เป็นนักวิชาการโดยตรง นะมันเป็นเรื่องของ ใครๆคิดยังไงเห็นยังไงก็เอามาตีแผ่กัน เพราะฉะนั้นก็ เป็นการจะไปเชื่อ 100% ก็คงจะ ยากนะครับ เมื่อเรา ได้รู้มาว่า คุณครูใน YouTube พูดคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้เราก็เลยมาทดลองนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ จะทดลองในสูตรที่หนึ่งก่อน <laughs> สูตรที่หนึ่งนี่ ดูเขาทำเขาใช้เขาแนะนำให้ใช้ ยาสีฟันดูนะครับ ทีนี้จะใช้ยาสีฟันนี่นะครับ นะเอามาฉีดพ่นป้องกันหรือว่าไล่แมลง นะครับ โดยท่านทางครูยูนั่นบอกว่า ให้ใช้เท่ากับ ประมาณ1 เซนก็จะเท่าประมาณเม็ดมะขาม เท่ากับ1เม็ดมะขาม ต่อน้ำ1 ลิตร นะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้ ถัง นะจะใช้ถังที่เห็นเนี่ย ถังนี้มันจุได้ประมาณเกือบ20 ลิตรนะถังนี้ แต่ว่าเราจะใส่แค่ครึ่งเดียวประมาณ10 ลิตร จะใส่ประมาณ จะฉีดพ่นนี่จะใส่น้ำนี่ประมาณ10 ลิตรนะครับ เนี่ย ซึ่งถังมันใส่ได้ถึง20 ลิตร แต่ว่า เพื่อที่เราจะพ่นตอนนี้เราไม่ได้พ่นเยอะก็จะใส่ประมาณครึ่งนี้ นะตีเท่าครึ่งถังนี้ประมาณ10 ลิตรนะครับเพราะถ้า10 ลิตรเราก็จะใส่ ถ้าหากมัน10 ลิตรเราก็จะใส่ ยาสีฟันเนี่ย ประมาณเท่ากับ10 เม็ดมะขาม <laughs> เท่ากับเม็ดมะขาม10 เม็ดนะครับ <laughs> เม็ดมะขาม10 เม็ดได้นะ แล้วก็จะเอาใส่ในนี่แหละใส่ในขวดน้ำนี่นะครับ นี่คือเท่าเม็ดมะขาม1 เม็ด ก็จะเอาประมาณสัก10 เม็ดนะครับ นะ ก็จะเอาประมาณ10 เม็ด นี่เท่าเม็ดมะขามเม็ดที่2เท่ากับเม็ดที่9เนี่ยนะเม็ดสุดท้ายคือเม็ดที่10นะครับ นี่เม็ดที่10นะ ไปใส่น้ำนะครับ นี่ใส่น้ำมาแล้วนะ ใส่น้ำมาครึ่งขวดนี้ เสร็จแล้วก็จะเขย่าให้ ยาสีฟันกับน้ำเนี่ยเข้ากัน นะ เขย่ายาสีฟันกับน้ำเนี่ยให้เข้ากัน แล้วก็จะเอามา เทใส่ แกลลอนหรือถังน้ำที่จะฉีด ก็จะเอามาเทใส่นี่นะครับ ก็จะเอามาเทใส่นี้ นะ เทใส่นี้ครับ นะ น้ำจากบ่อ แรงมาก นะ อ้าวครึ่งถังแล้วนะครับ ครึ่งถังแล้วเราจะล้างนี้ใส่อีกที ใส่น้ำไปแล้วนะครับทีนี้จะ เอาไปใช้ ทีนี้เพื่อให้มัน เข้ากันได้ดียิ่งขึ้นก็จะเขย่าถังนี้อีกพักหนึ่งก่อน เขย่าถังนี้อีกทีหนึ่งก่อน เพื่อให้น้ำยาสีฟันกับน้ำเนี่ยเข้ากันได้อย่างดี <laughs> เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ก็จะไปพ่นครับ ทดลองแล้วละ ว่าจะได้ผลเป็นอย่างไร แมลงจะ จางหายไปหรือเปล่า ฉีดพ่นจะให้เปียกแฉะเลย <laughs> ดูว่าจะ เป็นอย่างไร นี่ฉีดตอนใกล้ค่ำนะ ฉีดตอนใกล้ค่ำ และสปีดแรงแล้วเครื่อง นี่เรียก พิษยาสีฟันจะ ช่วยได้ไหมเอ่ย <laughs>
บางท่านก็อาจจะคิดว่าทำไมไม่ใช้สารเคมีพ่นนะความจริงสารเคมีนั้นไม่อยากจะไปเน้นนะไม่อยากไปเน้นเพราะว่ามันเป็นอันตรายกับคนใช้ด้วยนะครับเพราะนั้นก็เลย
เอามาทางนี้
อยากจะไปเล่นพวกนี้ซึ่งมันจะไม่มีพิษภัยต่อผู้ใช้หรือผู้บริโภคนะครับ ทีนี้องุ่นที่เราซื้อตามท้องตลาดนั้นเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีสารเคมีตกค้างหรือเปล่านะครับเท่าที่ทราบจากทางข่าวสารเกี่ยวเรื่องนี้ นะทราบว่ามีการ ตรวจสอบสารเคมีจากผลไม้นะครับ ที่ทราบข่าวมาก็บอกว่า พบสารเคมีตกค้างก็เยอะก็จะเป็นพวกองุ่นนี่แหละอันนี้พูดถึงองุ่นที่เขาขายตามท้องตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามาปลูกเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะหลีกเว้นพวกสารเคมี นะเราต้องการที่จะหาใช้พวกสมุนไพรหรือหาใช้พวก ยาอย่างเงี้ยยาสีฟันอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มีอันตรายต่อผู้ใช้หรือผู้บริโภคนะครับ ก็คิดว่า สิ่งที่เราทำเองปลูกเองนี่แหละมันน่าจะ ปลอดภัยในเรื่องของพิษภัยจากสารเคมีนะครับก็ ลองดูนะซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่าวิธีนี้
นี่ไฟทั้งต้นโน้น
มันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่เป็นการทดลองนะ
ต้นนี้
เรียนนั้นที่เราวันนี้เป็นการทดลอง ครับนี่เป็นการฉีดพ่นในช่วงเวลาใกล้ค่ำนะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนหรือตอนใกล้รุ่งจะมาดูอีกทีหนึ่งว่า มันจะมีแมลงชนิดไหนมา ไต่ตอมมากัดกินใบองุ่นนะครับ เดี๋ยวก็รู้ ว่า ผลของการใช้ยาสีฟันมาพ่นเนี่ย มันจะได้ผลบ้างหรือไม่ เดี๋ยวรู้ ไม่ลองไม่รู้นะครับ
แล้วเมื่อฉีดตอน
ใกล้ค่ำตอนนี้มาดูตอนค่ำคืนบ้างนะครับตอนกลางคืนมา ช่วง ประมาณสัก3 ทุ่มนี่ไม่ได้บันทึกภาพนะครับปรากฏว่าพบตัวแมลงนี่มากทีเดียวเป็น40ตัวทีเดียวนะครับไม่ได้บันทึกภาพในช่วงตอน3 ทุ่มนะแต่อันนี้เป็นตอนประมาณตี 4เศษๆนะครับตอนใกล้รุ่ง มาบันทึกภาพด้วยในตอนใกล้รุ่งก็มาพบนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีแมลงซึ่งเป็นตัวที่มี ออกสีเขียวๆแล้วก็ตรงหัวมันคล้ายๆกับงาช้างนะครับอันนี้มี เห็นชัดเจนมาก มันมากินใบ องุ่นเนี่ยเฉยเลย เรียกว่า ไอ้ สารที่มาจากยาสีฟันนะมันไม่ได้สนใจเลย มันมากัดกินปกตินะครับ นี่เป็นตอนใกล้รุ่ง ส่วนที่เห็นนี่ก็เป็นตัวแมลงตัวสีดำนะครับตัวสีดำนี่ไปสัมผัสใบไม้ไม่ได้นะมันร่วงเลย เพราะว่ามัน สัมผัสมันรู้สึกได้เร็วมากเพราะฉะนั้นการที่จะจับมันยากตัวสีดำนี่มันจะ ไปต้องใบไม้ให้ไหวเนี่ยมันหล่นนี้เลยนะครับนะนี่ตัวสีดำนี่จะไปจับตัวค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้น จึงสรุปได้ว่า ยาสีฟันที่เอามาใส่1 ลิตรต่อเท่ากับเม็ดมะขามเนี่ย ถ้าดูจากทดลองมาแล้วเนี่ย แสดงว่าไม่ได้ผลไม่สามารถที่จะป้องกันแมลงได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นเราเอายาสีฟันเพียงเท่ากับเม็ดมะขามต่อน้ำ1 ลิตรเนี่ยเอามาพ่นใส่ ใบไม้หรือว่าพืชผักที่เราปลูกไว้นะครับ มันอาจจะไม่ถูกตัวแมลงโดยตรง นะการถูกตัวแมลงโดยตรงกับไม่ถูกโดยตรงเนี่ยมันจะมีผลต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นที่ทำมานี่ที่พ่นมาเมื่อสักครู่นี้นั้นมันเป็นการพ่นแบบที่มันไม่ได้ถูกตัวโดยตรง เพราะนั้นแล้วก็ยาสีฟันก็เพียงน้อยนิด เพราะนั้น มันอาจจะมีผล ต่างกันกับการเอายาสีฟันไปสัมผัสกับตัวแมลงโดยตรง นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูอันนี้ถ้าเอาตัวยาสีฟันไป สัมผัสหรือไปถูกกับแมลงโดยตรงเนี่ย มันจะมีผลที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ มาดูถ้าเป็นการเข้มข้นนะ เนี่ยการเข้มข้นเนี่ยหมายความว่าเป็นการทดลองโดยเอายาสีฟันเนี่ยมาใส่กับตัวแมลงเลย เอามาใส่ตัวแมลงโดยไม่ได้ละลายกับน้ำนะเอายาสีฟันจากหลอดมาใส่แมลงเลยเนี่ย ถ้าเป็นทำอย่างเข้มข้นแบบนี้ มันจะได้ผล <laughs> มันจะได้ผลนะหมายความว่า ถ้าอย่างเอาไปใส่หนอนผีเสื้อเนี่ยมันอาจจะตายไปเลยเอามาใส่ตั๊กแตนถ้าเป็นตัวเล็กตัวอ่อนก็อาจจะตายไปเลยแต่ถ้าเป็นตั๊กแตนตัวแม่ของมันเนี่ยนะครับเอาไปใส่แล้วมันอาจจะสลบไปบ้างแต่มันไม่ตายนะอีกสักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็จะฟื้นแล้วก็บินหนีนะครับนี่ถ้าเป็นตั๊กแตนตัวใหญ่นะตัวแก่นะครับนะถ้าเอาไปใส่มดนะครับถ้าเอายาสีฟันไปใส่มันโดยตรงเนี่ยมันก็อาจจะตายได้ แต่เท่าที่ทดลองเนี่ย เอายาสีฟันแช่เท่ากับ1เม็ดมะขามเนี่ยไปละลายกับน้ำต่อน้ำ1 ลิตรเนี่ยไปฉีดพ่นเนี่ย ปรากฏว่า มันไม่มีผลอะไรเลยนะแมลงก็มากัดกิน ใบของ องุ่นเนี่ยกินตามปกติ <laughs> ถือว่าจึงสรุปว่ายาสีฟันนี่ ถ้าไม่ใส่แบบเข้มข้นก็ไม่ได้ผลยกเว้นว่าถ้าจะใส่ยาสีฟันอย่างเข้มข้น ก็อาจจะได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูทาง YouTube ที่ให้ความรู้มานั้นก็เราก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ 100% นะเราเอามาทดลองดูเองด้วย ว่าเท่าที่คุณครูทั้งหลายพูดในทาง YouTube นั้น จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนยังไง เราฟังหูไว้หูแล้วก็มาทดลองดูก็จะรู้ข้อเท็จจริงว่า มันเป็นอย่างไร <laughs> นี่อย่างหนึ่งก็อยากจะฝากท่านที่เคารพบอกว่าคุณครูทาง YouTube นั้นบางครั้งบางคราวก็พูดอาจจะโฆษณาเกินจริงนะเช่นบอกว่า ใส่เพียงครั้งเดียวพ่นครั้งเดียวได้ผล 100% อะไรอย่างเงี้ย หรือบอกว่าใส่แล้วพ่นไปแล้วเนี่ยแมลงหายเกลี้ยงอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นการพูดเกินจริงก็เป็นได้เพราะนั้นเราคนดูคนชมก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ
ก็ เดี๋ยว จะใช้สูตรใหม่ <laughs> ในวันต่อไปจะใช้สูตรใหม่นะครับ อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่ทำนี่มันเป็นการศึกษาเป็นการเรียนรู้ นะครับคนอื่นเขาพูดให้ฟัง มันเป็นการเรียนรู้เพียงเบื้องต้นนะครับ นะเป็นเพียงเบื้องต้นของความรู้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นความรู้ ที่เป็นประสบการณ์ตรง เมื่อ ดูแล้วฟังแล้วเห็นเขาทำแล้ว มันต้องเอามาทำเอง นะอันนี้เป็นหลักทฤษฎีที่เป็นมาตรฐานนะ
ครับ ขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับในต่อไปจะทดลองใหม่ จะใช้สูตรใหม่อีก เป็นสูตรอะไรอย่างไร จะมาเล่าสู่ฟัง นะทำแล้วทดลองแล้ว ผลเป็นยังไง จะนำมา เล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณ ทุกท่านที่ตามชมครับขอบพระคุณครับ